สองคนยนต์ตามช่อง คนหนึ่งมองเห็นโคลนตม อีกคนตาแหลมคม เห็นดวงดาวอยู่แผ่วพราว ผมพสิทธิ์พงศกรวิวัฒน์ครับ ต้องขอสวัสดีผู้ที่ทำธุรกิจ Food Soil โดยเฉพาะ โมบาย วันนั้นผมให้เงินไปกับ Food Soil กระสอบเล็กๆสามสิบ สามสิบถุงจำได้ไหมครับสามสิบถุงที่ผมให้ไป ผมให้เงินไปหกล้าน มีใครรู้มั้งเอ่ย ผมให้ทีมขายไปเจ็ดร้อยห้าสิบคน มีใครรู้บ้าง ผมให้ Food Soil สามสิบถุงเนี่ย พูดแทนคุณ รู้ไหมครับ ถ้าไม่รู้ตามมาครับ อยากจะรู้ว่าเงินหกล้านอยู่ตรงไหนนะครับสามสิบถุงที่ผมให้ไป วันนี้คุณ list รายชื่อเลยครับ เกษตรกรสามสิบคนนะครับสามสิบคน เกษตรกรสามสิบคนนั่ง list รายชื่อเลยนะครับ แล้วเอาสามสิบถุงเนี้ยไปแจกครับ คุณคิดว่าเกษตรกรจะปฏิเสธไหมครับของแจก วันนี้เราคงไม่ปฏิเสธของแจกเนาะ นอกจากโควิดถ้าเอามาแจกเราอาจจะไม่รับนะครับ เพราะฉะนั้นสามสิบถุงที่ให้ไปแจกเนี่ย ให้เอาไปแจกคนที่จะต้องปลูก หรือว่าปลูกอยู่แล้ว เช่นหอมสะระแหน่ พลู หรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ข้างบ้าน ที่มันสามารถเห็นผลได้ภายในเจ็ดวันนะครับ อย่าเอาไปแจกคนที่บอกว่า เออ จะเอาลองไปใส่นาข้าวปีหน้า อย่าครับ จะเอาคนไปแจกคนที่บอกว่าจะไปใส่สวนยางขอบหน้า อย่าไปแจกครับ แจกคนที่ต้องใช้แล้วเห็นผลภายในเจ็ดวัน แจกคนแบบนี้ครับ วันนี้ที่คนที่มาประชุมคงได้ยินแล้วนะครับว่าสลันวิทย์หรือมนน่ะที่เขามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังจากถุงเล็กกลายเป็นสองพ่วง เห็นไหมครับ ก็คือผมบอกว่าไม่ต้องสองพ่วงหรอก พวกเราแค่พ่วงพ่วงเดียวก็พอ ก็คือหนึ่งถุงต่อหนึ่งพ่วง เท่ากับเราได้เท่าไหร่ครับสามสิบพ่วงสามสิบพ่วงในระบบ Food Soil เขาจ่ายพ่วงละ สองแสนสี่พัน บาท เพราะฉะนั้นสามสิบพ่วงก็จะได้เงินหกล้านหนึ่งแสนสองหมื่นบาท เห็นไหมครับ มาแล้ว คนขายเจ็ดร้อยห้าสิบคนมาจากไหน ผมทำมาที่อำเภอ เทพารักษ์ จังหวัดโคราชนะครับ คนสามสิบคน ที่เราเอาไปแจกครับ ถ้าเขาใช้ได้ผลแล้ว บอกว่าให้ไปบอกข้างบ้านห้าคนนะบ้านข้างๆกันเนี่ยห้าหลัง นะครับ แต่บอกให้เขาไปบอกเขาเขาอยากบอกไหมครับไม่อยากบอกหรอกผมก็ไม่อยากบอกแต่ถ้าคุณให้เขากระสอบละแปดสิบบาทเป็นไงครับ บอกแน่นอน นะครับบอกอยู่แล้ว นะครับคุณก็จะได้ ทีมขายหนึ่งร้อยห้าสิบคนแต่อย่าลืม สมัครตัวแทนให้เขาด้วย นะครับ จากหนึ่งร้อยห้าสิบคนให้เขาไปบอกต่ออีกคนละห้าหลังห้าหลังห้าหลังนะครับคุณจะได้ทีมขายเท่าไหร่ครับเจ็ดร้อยห้าสิบคน นะครับแต่อย่าลืม คีย์สมัครให้เขาด้วยเพราะถ้าคนอื่นมาคีย์แทนคุณจะเสียประโยชน์ นะครับพอคุณได้ทีมขาย คุณได้หกล้านแล้วได้ทีมขายเจ็ดร้อย ห้าสิบคนแล้ว นะครับ ถ้าคุณไปพูดขาย เหนื่อยนะครับ ในชีวิตผมไม่เคยขายปุ๋ยถึงสามเดือนเลย ชีวิตผมเนี่ยขายปุ๋ยประมาณ ไม่เกินสามเดือนแล้วผมก็หยุดแล้วไม่เคยไปพูดขายเลยเพราะถ้าคุณไปพูดขายเมื่อไหร่คุณต้องชักแม่น้ำคงคาแม่น้ำยมนาจนถึงเจ้าพระยาเขาไม่รู้จะเชื่อคุณหรือเปล่า แต่ถ้าคนข้างบ้านบอกว่าเฮ้ยกูใช้แบบนี้แล้วดีเขาเชื่อครับ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องพูดครับ คุณแค่ไปสัมภาษณ์คนสามสิบคนว่าเขาเอาไปใส่กับอะไรและได้ผลยังไง แค่นี้พอครับ เท่ากับ Food Soil พูดแทนคุณแล้วใช่ไหมครับ อย่างนั้น คุณก็จะมีเท่าไหร่ครับหกล้านเจ็ดร้อยห้าสิบคนแล้ว Food Soil พูดแทนคุณได้อีกสามสิบ คนเห็นไหมครับคุณไม่ต้องพูดไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นแต่ระบบจะดีขนาดไหนวิธีการจะดีขนาดไหนถ้าคุณไม่กล้าออกจากบ้านไปทำ มันก็ไม่สำเร็จครับ หนทาง หนึ่งหมื่น ลี้เริ่มต้นจากก้าวแรกครับก้าวออกไปทำเพราะฉะนั้นหกล้านไม่ใช่เรื่องใหญ่เจ็ดร้อยห้าสิบคนไม่ใช่เรื่องใหญ่แค่คุณลงมือทำครับ